มันมีแค่เนี้ย เดี๋ยว เอ๊ โทษโทษโทษ เอ้า ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮัน และในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.20.62 อีกแล้วนะครับ และใน part ที่ 3 นี้เราจะทำการไปสำรวจทะเลเพื่อที่จะหาสมบัติ แล้วก็ พวกเพชรอะไรประมาณนี้นะครับ มันก้าวร้าวอ่ะ มองเตี่ยอะไร มันลงไปหาโพไซดอนแล้วอะ โอเค ซึ่งในการสำรวจทะเลในครั้งนี้ ผมว่าผมจะพาแปรงขัดไปด้วยนะ เผื่อจะเจอพวกสถานที่ใต้น้ำแบบ ถ้าเราได้เอาไปถูไถถูไถกันประมาณเนี้ย เรามีทองแดงไหมวะ ไม่มีทองแดงชิบหายละ โอเค เธอ ไป หาทองแดงกัน กับขนไก่อะมันต้องมีขนไก่กับทองแดง ขนไก่เรามีแล้วไม่เป็นไร แต่ทองแดงนี่สิ วัสทองแดง มันต้องใช้ในการค้าที่ปัดไง ไอ้ที่ปัดไว้สับหาของอะ ฮะ ดู วัด มีด้วยเหรอ เอา น้องมาจากไหนอะทำไมในกล่องเขาไม่เห็นมีเลย ช่างเหอะ เอาไปเผา ไปเอาไปเผา ตาถั่ว ขอโทษได้เวลาที่ตาถั่วเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเราต้อง เสบียงเรามีพอไหมเนี่ยเสบียง ทำอะไรอะ เสบียงเราไม่น่ามีนะ อาหารมีแอปเปิลอยู่ไม่เอา แอปเปิลทองเลยนะเว้ย ถ่านไปไหนหมดถ่านอยู่นี่ นี่อะไรอยู่นี่ ดูกินเนื้อดิบ เนื้อสุกก็มีให้ทำไม่เอา ผลไม้ก็มีไม่กิน ไปกินเนื้อ เน่าอ่ะ เอ้ยเหล็กเต็มเลยเว้ย งั้นครับเกราะให้มันตันเลยก็แล้วกัน แล้วชุดเกราะเธอไปไหนหมดเนี่ย ฮะ ชุดเกราะไปไหนหมด เอาจริงดิ จำไม่ได้ครับ เอ้ยเกราะใกล้พังแล้วอะรองเท้าหมวกช่างมันเถอะใส่ไป อ๋อโอเคโอเคโอเค ดูละดูละ รู้สึกว่าในการคราฟที่ปัดนี่มันจะต้อง มันใช้กี่อย่างวะสองอย่างปะหรือว่ามีอย่างอื่นอีก ที่ปัดอ๋อมี stick ด้วย stick อ่ะคนดูฮะ หืม คนดูฮะว่าไง เขาเปิดไมค์ไม่ได้ด้วย ใช่คลิปนี้นางเป็นใบ้ทุกคน นางเป็นใบ้ เนี่ยกลายเป็นคนใบ้ในคลิปเราเว้ย ให้ดูตีดิตีทำไมไม่ต้องตีหยุดตีแล้วนี้ ก็คนดูจะได้ฟังแค่เสียงผมบ่นคนเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องทนหนวกหูกันสักนิดนึงแต่ก็ ไม่เป็นไรหรอก เอานี่ไป เอาไปสัก3อันพอแล้วกันน่าจะเหลือเฟือละ3อัน แล้วก็อาหารเราไม่มีเลยอ่ะเรามีแต่เบอร์รี่ งั้นเดี๋ยวมาขอเวลาไปล่าสัตว์แป๊บนึง ล่าสัตว์ล่าสัตว์ล่าสัตว์ ได้เรือแล้วลำเดียวพอละเดี๋ยวค่อยไป ตัดไม้เพิ่มเอาถ้ามันไม่พอใช้ ซึ่งทางที่เราจะไปในวันนี้ ทางขวาแล้วกันทางขวามันดูใหญ่กว่าแม่น้ำน่าจะออกไปทะเลแล้วมั้ง ไปเธอ พร้อมแล้วคนใบ้ของเรา อุ๊ยทำไมบั๊กไปในประตูอย่างนั้นอะ ไปเร็ว คนใบ้ ซึ่งเดี๋ยวภารกิจ หาแค่สมบัติมันจะดูง่ายเกินไปปะ ไม่หรอกมั้งกว่าจะหาเจอก็นานเอาเรื่องเลยอ่ะงั้นก็เอาแค่นี้พอแล้วกันคอนเทนต์วันนี้ ง่ายๆ แค่หาทะเลยังหาลำบากเลยมีแต่แม่น้ำ ขวากับซ้ายงั้นไปขวาดีกว่า ช่วยมองดูใต้ทะเลด้วยนะว่ามันมีอะไรอยู่ไหม เฮ้ยแต่ว่ามันมืดแล้วดิ ไม่น่าหาเจอนะมันมืดอย่างนี้เนี่ย ไปนึง เราจะเอาไงต่อดีรอมันเช้าหรือว่า จะฟาร์มเวลปะ ตบซอมบี้ฟาร์มเวลอะไรแบบเนี้ย หรือว่าจะวิ่งตามหาทะเลกันดี งั้นวิ่งเลยนะไปวิ่ง งั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปช่วงที่เจอทะเลเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ไบโอมนี้ผมไม่เจอทะเลเลยเว้ยมันเจอแต่แม่น้ำอ่ะ กับทะเลสาบโง่ๆ นี่มันทำเพราะเรานี่ ที่ลงไป part 2เราน่าจะพกเตียงมาด้วยนะเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไร ก็ phantom ไม่เกิดหรอกเพราะว่าเรานอนไปแล้วคืนที่แล้ว อุ้ย creeper เมื่อกี้ creeper 2ตัวแล้วอายา โซนนี้ เชี่ยดีไม่ตาย โอ้โห ดีนะเอาเกาะเหล็กมาเนี่ย ทานเราไปกันแล้วกันเมื่อกี้ creeper ระเบิดใส่ด้วย โอ้โห ดีนะมีเกาะเหล็ก เดี๋ยวแล้วนางขับไปไหนละ เอ้าผมโดนทิ้งคนดู ผมโดนทิ้ง มานี่เดี๋ยวขับเองเดี๋ยวขับเองลงเรือเลย เดี๋ยวขับเองลงมา เรือมันกระตุกตอนเธอขับอ่ะเดี๋ยวขับเองเอามานี่ เร็ว ดูคนดื้อครับทุกคน ขับก็ขับอ่ะ คนดูก็ทนดูเรือมันกระตุกแล้วก็ไม้พายที่แบบ มันพายเร็วๆเนาะไม้พาย มีลางสังหรณ์ว่าข้างหน้าเราอาจจะเจอทะเลก็ได้นะ ถ้าเราขับตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ เหมือนจะเป็นทะเล ใช่ไหม ทะเลอะเปล่า ข้างหน้านี้เป็นทะเลอะเปล่า ไปผมน้ำเน่าดิ มีเจ้าบ้านออกมาถึงที่เลยเว้ย ใส่เดี่ยวได้นะ ใส่เดี่ยวได้นะ พิษก็มาเหอะ เล่นพิษก็มาเหอะ ได้น้ำตาลโง่ๆมา โอ้อย่าตายเอา ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มีแต่สติ๊กกับน้ำตาลโง่ๆมีแมวดำด้วย แต่ว่าเราไม่มีปลาไปจับเลี้ยงมันหรอก ไป ตามหาทะเลกันต่อ เก็บในระหว่างทางด้วยเลยแล้วกัน จะได้มีอะไรกิน ไม่งั้นไม่รอดแน่ๆ ถ้าหิวตาย เชี่ย ถ้ำใหญ่น่าลงจังวะ แป๊บนึงขอจดพิกัดก่อนตรงนี้ จดพิกัดแป๊บนึงนะ -544 268 -288 โอเค ไว้ part หน้า spoil เลย เราอาจจะได้มาลงเหมืองนี่กัน จุดอะไรครับ อู้ อู้ เชี่ย แต่ไม่ เรามีเป้าหมายที่แน่ๆแล้วว่า part นี้เราจะมาตามหาสมบัติทะเลกัน ซึ่งเก็บไว้นะ ไว้สำหรับ part หน้า โอ้ย น่าหวาดกลัวมากเลย เมื่อกี้ไปทางขวาแล้วไม่รุ่งไม่เจอทะเลก็ไปทางซ้ายบ้างแล้วกัน ดีว่าเจออะไรไหม ขึ้นมา คอนเทนต์ตามหาสมบัติไม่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 ตามหาทะเลใช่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  ก่อนที่เราจะหาสมบัติเราต้องหาทะเลก่อนแล้วตอนนี้เจอหรือยังยังไม่เจอทะเลเลย คอนเทนต์บ้าอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะมีแววรุ่งว่าทางนี้เราอาจจะเจอทะเลกันนะครับเนี่ย นว่าทางตัน ใช่งั้นเราก็ วิ่งต่อเลยแล้วกัน ทุบเรือมา ขับเรือต่อเอ้ยหมู่บ้านพอดีเลย เออนี่ไงหมู่บ้านเดี๋ยว เออเดี๋ยวดิทำฟาร์มได้งั้นเก็บไว้แล้วกันเดี๋ยวจดพิกัดทิ้งไว้ด้วย โอเคพิกัด จะเจอทะเลไหมวะเนี่ยวันเนี้ย เจอแต่อย่างอื่นนะ แบบโอ้ทะเลของเราอยู่ไหน ดูสภาพแล้วตรงนี้มันตันเว้ย โอเคไปทางนี้ก็ได้ถ้ามันตัน เอ้ยแต่เจอหมู่บ้านก็ดีนะ part น่าจะได้มาทำฟาร์มเหล็กแล้วก็ค้า แต่เราก็ยังไม่เจอทะเลอยู่ดีอ่ะ แต่มันก็ต้องมีทะเลนะสิแล้วทะเลเราอยู่ไหน ชิมหาละขวาและซ้ายดีขวาดูใหญ่กว่าไปทางขวา ไหนดูสิ นี่เรามาเกิดในภูมิประเทศยังไงกันเนี่ยแบบใหญ่มากเลยเหรอ มันก็เลยเจอทะเลยากอย่างเงี้ย เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นทะเลแล้วนะโซนนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่ทะเลหรือเปล่าโซนนี้ เฮ้ ถ้าใช่เราขับไปเราต้องไปเจอเกาะเว้ย เธอมองใต้น้ำเผื่อด้วยนะเราอาจจะเจอซากเรือหรือ ซากอะไรสักอย่างอะ โอเคเจอทะเลแล้วปรบมือ เย่ตอนนี้เราออกทะเลมาเรียบร้อยแล้ว กว่าจะเจอคิดดูดิทะเล หายากอย่างกับไดมอนด์ให้ตายเหอะซาร่า เจอทะเลแล้วไงต่อฮะ ก็ต้องงมหา ซากโบราณต่อไป เราต้องเพ่งตามองเว้ย ตรงนี้มีรอยแยก เราไม่เจอซากอะไรแถวนี้เลยอะ แป๊บนะ เฮ้ย ตรงข้างหน้านั่นเหมือนจะเจอ เฮ้ย ข้างหน้ามี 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 ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่ว่ามันมาเป็นอะไรสักอย่าง ไหนดูซิตรงนี้ มันคงไม่มีเพื่อนของเราอยู่แถวนี้ใช่ไหม เอาล่ะ พกแป้งมาละ ออกหน่อย เศษทองโง่ๆ เราขับเรือมาไกลเพื่อเศษทองโง่ๆ โอ้ย ขาดอากาศ กดชิปที่อยู่ใต้เนี่ย มันจะได้อันนี้ได้ มองหากรวดแล้วก็ทรายแปลกๆหน่อย มันมีไหมแถวนี้ กรวดไม่ก็ทรายแปลกๆ ไม่มีแล้วอะไป ย้ายที่กัน อ๋อ ตรงนี้มี โอเค ได้อะไรอะ เศษไหโบราณเหรอ ใช่จริงๆด้วย ไปเธอเราเจอแค่นี้แล้วอะ มันหมดซะละ อุ้ยใหญ่อยู่นะ ทำเป็นเล่นไปใหญ่ใช้ได้เลย มีทอง ว่าแต่ทำไมรูปร่างมันเป็นงี้อ่ะ โอ้ยโดนดูดโดนดูด แล้วทำไมประตูมันเป็นงี้วะเนี่ย มันมีอยู่แค่เนี้ยไอ้ตรงเนี้ย ที่เหลือเป็นแมกมา แล้วก็ เป็นเศษติดดินหมดเลยอ่ะ เป็นตรงนี้มีกล่อง อย่างกากเลย ช่วยโฮเหรอ เราไม่เอาโฮ โอเค หมดแล้ว ไม่มีอะไรให้เอา มันมีแค่เนี้ย เดี๋ยว เอ๊ะ โทษโทษโทษ เอาตายซะงั้น เอ้ย แต่นี่เราก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ถึงมันจะไม่ค่อยคุ้มกับการเดินทางเท่าไหร่ก็เหอะ เปลืองอ่ะ อันนี้เราค่อยเข้าที่บ้านก็ได้ ค่อยกลับมาคาบที่หลัง ตามมาตามไปไหนครับ เอาล่ะคนดูเราอย่าทำการวิ่งตามคนใบ้ไปนะครับในคลิปนี้ ซึ่งดูซิว่าเขาจะพาเราไปไหน อ้าวใช่จริงๆด้วย กล่องครับ แถวนี้ใช่ป่ะ ถ้าแถวนี้ก็โอเคลองกดดูดิ
5 minutes later.
เธอเจอละ โอ้โห ต่อขึ้นมา ขอแคปทำปกคลิปแป๊บหนึ่งนะ Heart of the Sea มันก็ดี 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 เอานี้ เอา แผ่นเสียงเหรอ แผ่นเสียง โอเค แฟนเอาไปแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ใจใต้น้ำ โอเค หมด ไปเธอ ไปที่ต่อไปกันต่อ หืม โอเค ขึ้นมายังเนี่ย ขึ้นมาละ ทางนี้ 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 ฝากดูใต้น้ำไม่ด้วยว่ามีอะไรอยู่บ้าง เราจะพลาดหลายอย่างไปก็ได้นะ ระหว่างทางไปหาสมบัติเนี่ย ตรงนั้นมันที่เดิมปะ ใช่ นั่นคือที่เดิม แป๊บนะ ทำไมรู้สึกเหมือนทางมันจะพาเรากลับไปที่เดิมยังไงไม่รู้เลยอะ เดี๋ยวนะ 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 มันคงไม่ใช่ใช่ไหม โอเค ไม่ใช่ที่ใหม่ที่ใหม่ อันนี้คือที่ใหม่ ยอดเยี่ยม ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะมันมีแต่เนื้อดิบๆช่างมันเถอะกินกินไป มันอยู่แถวไหนนะแถวตรง โห มันอยู่ในน้ำ ใช่ มันอยู่ในน้ำ
5 minutes later.
โอเค เจอกล่องละ อันที่สอง แล้วก็ยาฮิล ไปกลับบ้านกัน งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราถึงบ้านเลยก็แล้วกันนะคนดู ซึ่งของที่เราได้วันนี้มันมีอะไรบ้างวะ ไหนดูดิ
Be gone, thought!
นี่ก็เป็นเวลาที่แบบ มันนานไหมคลิปนี้มันไม่ได้นานเลยนะมันสั้นแต่ว่าก็ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคนดูที่ดูจนจบนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย และใน part หน้าเราอยากพาคนดูไป ตะลุยนรกกันนะครับ ดูของที่ได้ดิ ให้ตายดีมันไม่คุ้มมากแต่เดี๋ยวไว้ part หน้าไปนรกแล้วกัน หวังว่าจะคุ้มกว่านี้นะ บ๊ายบายครับ